บ้าน ใส่ทองนั่งฟังเทศอยู่นี่ เออสิให้มวน ทุกทุกทางก็เป็นเหตุเหลือวิสัย ด้วย น้ำใจของ คน ต่าง กันพันลอย ผู้ ลังคน มัก เสียงน้อย ผู้ ลังคน มัก เสียงเงิน ผู้ลังคนมักผู้เทศไป ผู้ลังคนมักผู้เทศตากระไรแท้ เทจางไม่ใหญ่เอ้ย
ฟังเอาเด้อ
เออ เทศ
ฟังเอาเด้อ
ค่อยค่อย
มันสิค่อยสิม่วน
ค่อยค่อย ดังเสียปัจจุมาเพียงเสียง จากสิเพียงไปตายยังบ่ชอบใน กะใจแม่ ขันเจ็บแห้ง กะดีกะดีกะดีมาหูหองลำคาญหูสิแตก แยกไปสา
บ่ได้นอนคือกันล่ะหลวงพ่อเมื่อคืนนี่ก็ได้
ย
เออแม่นอยู่
ยืด แต่สอกเขาเจ้า เจ้า
ย่างไป
ปองสิไป ไม่ใหญ่ โอ้ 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 นอน เอ บุตตา เจเว อันตัณหาหักโลกนี้ เปรียบเป็นเสียผูกของพ่อแม่แพ้ เพียนหักกะดังตาสอนกา คิดน้ำแหวนน้ำซอยคอย อันลำคา มัวต่อห่วงบุตรา ย่านแต่ลูกเล่นคอ ของเขา สิเก้า มอง ลูกลูกนี้ มีอยู่ตั้งหลายอันลูกบันไดทำคุณขึ้นลงเงินใด อยากลูกบันได ไป ไปมาเขาก็เคย อาลังเทียลังเทียนตีนเขาเหยียบจีไก่ เจ้าตามสวาลงไป มีแต่คนเสียเหยียบยางเติมสร้างน้ำทวี ลูกที่ข้อมูลนี้ เพิ่นว่าแต่แขนควายว่ายังดีกะแขนงัวบ่อาจเอาแขนสร้าง ลูกปงล่างดังก้องให้ได้ยินกระสมสอ สอนแต่ข้อมูสร้างไว้มา เพิ่นบ่เขียน ลูกสิกาสิแห่งกับพ่อแม่มันดา บ่แม่นหมากะสุนัขอวดกะยืมดอกยังเขียว นอกจากลูกแล้วคำเอ้ย อยากเป็นลอก ลอกพ่อเมียกะบ่ดี ด่าพ่อแม่กะขี้ลายมันเสียชาติเกิดไทย ธรรมดาชอสร้างคุณจะรู้ต้องโตใหญ่ สิ่งใดเกิดประโยชน์ดี แนวใดมีประโยชน์ยอดตัวเจ้าจำไว้ทำแนวใด คนสิเติมสร้าง เหยียบยำทวีคุณ ทุนว่าเอ่ยคำเพียงเหมือนจีลอยไก่เว เห็นคุณครูรู้จักไหว เห็นคุณนายรู้จักทอง เห็น พระสงฆ์องค์เององค์เน้นให้รู้จักนอบน้อมอย่าแข็งตึงแข็งตึงว่าดัง ตอน พ่อ แม่เอ้ย รู้จักครับรู้จักของอันข้าลงมาจากให้มวลหมู่ชาวป่า รู้จักงานการสั่งขยันทำซอยพ่อแม่ ญาติพี่น้องมาเว มาเว ให้รู้จักหลักตอน เรียนรู้อ่านวิจารณ์ เฮาอยู่ร่วมเพื่อนบ้านต้องส่งขอบคณะฝูงเหมือนตำเนื้อลงให้เจอจำเอาเด้อลา เฮือนส่งแม่เฮือนป่าเอาอายเจ้าแว เท่าแก่ญาติผู้เฒ่าสอนเจ้าให้เจอเอา อย่าทำโต คือ เจ้า ทั้งที่ที่กะหมดเมืองเอาแต่งานเจ้าของอื่นผู้อื่นเออบ่เคยว่า มือวันนี้ไทยบ้านไก่เพิ่นได้มาขอเขา เพิ่นมาขอเฮียนเอา พอ เจ้าอุมาใส่ ใครมาเฮียนเรากะสางใครมาเวทเรากะนาเบื่อ บ่มีเยี่ยมดอกทอนยาย แต่ผ้าขาดเราก็เจ็บเสียงไว้ ใคร กันในสั่งเรา เขาก็กินบ่เต็มพุงจงไว้ขายโคตรหลายหาย ไผ กานกให้เราตาย คนขี้ตับมักได้หมู่มาสวนไปใส่เราก็บอกว่าเราป่วย น้ำเพิ่นก็อาบเมื่อละบวยพระมาบิณฑบาตเศร้า เข้าไปเลีอยู่สวนเกีย ของเต็มเมืองมีบ่แพ้เปิ้นมาแพ้บ่เคยทานเขาจึงขันน้ำเราเราขนานตามบ้าน อีกอันหนึ่งเราบ่เคยให้ทานแต่กันก่อน มอดมือนี้ไปทำนี่ได้แต่เขา จงจำเอา ที่ ว่า โอ้ เสือเมียบุตรา เมีย ลูกเจ้าจำเอา สาย มา
ฟังให้โยม
โอ้ย นอ